อย่าพึ่งนะ ดาราสาวชื่อดังรีบเบรกหากฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมาจะสองปีแล้วจ้า ระหว่างก้อยอรัชพรโภคินภากร กับนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มจากเพื่อน มาเป็นคู่จิ้นและเป็นแฟนกันจริงๆจนถึงทุกวันนี้ โดยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง หวานชื่นมื่นขนาดนี้ก็อยากรู้แล้วแหละว่ามีแววมีข่าวดีหรือยังเอ่ย งานนี้สาวก้อยก็ได้ออกมาเปิดใจ สัมภาษณ์ถึงเรื่องอนาคต และพูดถึงบ้านของนิกกี้ว่าใช่เรือนหอหรือเปล่า ก้อยก็บอกว่าสมมติว่าถ้าบ้านที่เขาซื้อแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้ออะไรที่มันมากมาย บ้านที่อยู่กันแล้วมีความสุขแค่นั้นพอแล้วสำหรับเรื่องแต่งงานถ้าจู่ๆนิกกี้จะมาขอแต่งงานก็อย่าพึ่งนะ ยังไม่รีบ พอเราใช้ชีวิตไปสักพัก มันจะเห็นว่าเราพร้อมตอนไหน ก็น่าจะเจอเวลานั้นเอง เอาเลยจ้าได้ยินแบบนี้แล้วแฟนคลับก็รอลุ้นต่อไปเลยอีอีขอขอบคุณภาพก้อยอรัชพรนิกกี้ณฉัตรภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ